อีกกัน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องตอนนี้ยังเช้าอยู่เลย เช้าบู๊ยในกล้องน่ะเหมือนสว่างเนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าม้านี่เฮ็ดเวียกยังได้งมเฮ็ดอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่พามาแต่เช้าเนาะจ๊ะเนาะตอนนี้ก็คือหกโมงสี่สิบห้านาทีจ้าเย้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อยเพิ่นว่า นี่เด้อพี่น้องเด้อ สองรถเลย อันนี้เราจะทำให้มัน งามนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเอารถไถมาไถ พ่อใหญ่ เอาฟังนั่นพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ้งจ้ะ เราช่วยกันเนาะจ้ะเนาะสองผัวเมีย นี่ ต้องการคนช่วยไหม กระบอได้แหละพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขามาอยู่ตั้งหกเดือนครึ่งเนาะจ้ะ นี่นี่พ่อบ้านเอามุมนี้เดี๋ยวข่อยกสิซอยหลายๆอย่างออก ต้นหมักหมากกล้วยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าฟังไว้ฟังไว้บ่ได้ใส่หยังพี่น้องยังบ่ได้ใส่หยังเลยเนี่ย บ่มีขี้ควายบ่มีขี้ไก่อหยังใส่จ้ะ นี่มะพร้าวกระเหลืองอยู่ เดี๋ยวสิจัดการ เมื่อนี้แหละพี่น้องเขาสิมาส่งขี้งัวอยู่เนาะ นี่ฝั่งนี้ก็พ่อบ้านกำลังทำนะจ๊ะเนาะเอาค่อยได้บอนไดมือเศร้านี่ ได้บอนนี่เนาะจ้ะ นี่เราไม่มีคนถ่ายให้เด้อเราทำเสร็จเราถึงจะถ่าย ครั้งหนึ่งนี่ ยังบ่สุดพี่น้อง นี่ละแล้วก็สิให้พ่อใหญ่กวาดกวาดแล้วเราก็ตัดให้มันเกลี้ยงนะจ๊ะเนาะแล้วข่อยก็สิลื้อ ลื้ออันนี้ละ ลื้อไอ อันแยงอันเขียวๆอยู่แหละพี่น้อง เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นแผ่นเดียวกันเนาะจ๊ะเนาะ พอเดี๋ยวเราเอารถไถเข้ามามันจะได้ไถครั้งเดียวเลย นี่เด้อพี่น้อง เอ้ยสวนข่อยกำลัง กำลังเป็นรูปเป็นร่างกำแพงก็เอาเรียบร้อยไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้ อันนี้เป็น น้ำเปิดน้ำใส่ เพราะว่า น้ำมันบกแห้งเนาะจ้ะส่วนข้างในขอบขอบมันให้เราจังแต่งพี่น้องเมื่อวานนี่ข่อยกระปลูกไอ้ อัน ผักหยังผักกันจองพี่น้องสร้างเขามาร้อยนึงเนาะจ้ะเนาะเขากำลังปลูก เดี๋ยว ให้มันติดก่อนสิท้ายให้เบิ้งสิอัปเดตให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านสวนมาดาม Bigone นะจ้า คน คนสวนข่อยพี่น้อง เหนื่อยแล้วจ้าเหนื่อยแล้ว หกโมง เช้าฮอดสิบเอ็ดครึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า อือฮะ พ่อใหญ่ จัดการเรียบร้อยเนาะพี่น้องทั้งสอง ทั้งสองคันเลย ก็สิพยายามเอาดินเข่าเนาะจ้ะ เฮ้ย นี่ข่อยก็ได้บอนนี่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่สะอาดแล้ว เฮ้ย โอเค มื้ออื่นสิให้เพิ่น ตัดจักหน่อยเนาะจ้ะ อุ้ยเฉลี
Quatre centimètres.
อ่า
Pourquoi il y en a qui sont petits, c'est quoi là?
ฮะ
Pourquoi il y en a des grands et il y en a des petits petits?
ลอตเตอร์บุกุมังเชลอตเตอร์ปามังเชเฉลี อันนี้เป็นปลากดเนาะจ้ะเนาะ อืม คือมีทั้งตัวใหญ่คือมีทั้งตัวน้อยพ่อใหญ่วะ ยังบ่เห็นสัตว์เนาะจ้ะ
Un poisson, là. Un poisson comme ça, pas pareil.
อ่า อ่า อุ้ย มันยังน้อยพี่น้อง
Il est comme ça, il fait sept centimètres.
อุ้ยอุ้ย โอเค
Là, il va rester peut-être, hein?
อือฮะ ปลายังน้อยพี่น้อง ปลายังบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อ่ามุมนี้นะจ๊ะพี่น้องเรียบร้อยโอ้ยมีแห้งดิ เรียบร้อยแล้วมุมนี้ เหลือข้างหลังพี่น้อง ข้างหลังยังไม่อยากไปถ่ายหรอก นี่ คือย่างได้แล้วบัดนี้เดี๋ยวกอตะไคร้จะทยอยเอาออกนะจ๊ะเนาะ
Oh,
อุ้ย
incroyable,
Combien centimètres
cinquante.
เออ
Avec la queue et tout, c'est cinquante.
ท่วงดังดังพี่น้อง <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Là.
เพิ่นให้อาหารเนาะจ๊ะเนาะ นี่ได้บอนย่างเลยพี่น้องเอ้ย มีแห้งเด้ เดี๋ยวให้พาเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเช้าเช้าตีสี่เออตีห้าครึ่ง เดี๋ยวมาเผาเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวเราจะมาเผาตรงนี้ นี่ พ่อใหญ่ก็ได้ฮอดนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดสองคนเนาะจ๊ะเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไปป้าเราก็เก่งเติบอยู่ แต่หลายเติบจ้า นี่ฮอดนี้ มันแดดเราก็เลยให้เราเซา บ่ได้ให้เฮ็ดฮักโหมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ อันนั้นมันยังเข่าบ่ได้จ้ะหลังอยู่ข้างหลังยังเข่าบ่ได้ พอดีได้ห่มพี่น้องเดี๋ยวเพราะมันบ่มีต้นไม้เนาะมันก็ต้องอยู่ตามห่มกล้วยนั่นแหละ นี่ เอาไว้เผาเนาะจ้ะ นี่แหละเดี๋ยวมาแต่เช้ามื้อใดจังสิเผา ปื๊ด เต็มคัก วิวงามจ้านี่ วิวภูเขาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราทำเถียงนาตรงนี้มันก็จะเหมาะเด้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่จ้ะ เราไม่มีเวลาถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ เพราะว่า ฟ้าวเฮ็ดเวียกแล้วก็ฟ้าวปั๊บนะจ๊ะเนาะ เราทำเถียงนาแล้วเราจะ ได้ สบายนะมันจะได้มีโฮมอยู่ ต้นงิ้วนี่ก็เสียวออกเด้อพี่น้องเด้อ ต้นงิ้วต้นนี้ก็เสียวออกจ้ะ โอ้ยถึงใจอีพอ แปนบ่แล้วเรายางบอดได้ก็ได้ ฮะ
Il y en a qui ne savent pas manger parce qu'à côté, pas
อ่า อะไรเอาวะ บายบาย
Bye bye.
เดี๋ยวเมื่อกินข้าวเที่ยงก่อนจ้า
Pas de l'autre côté, mais terrain.
เออ